มาจ้า พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาหาอยู่หากินจ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นกระดั่วเด้อพี่น้องเด้อนี่ มาหาซ่อนกุ้งซ่อนเหนี่ยวแมงดาแมงเต่าจ้า แมงตับเต่าแมงดาเด้อพี่น้องเด้อ หากินแบบบ้านๆเฮาจ้า พี่น้องเคยสอนบ่นี่ นครพนมเพิ่นเรียกว่าซ่อนจ้านี่ มาสอนเด้อพี่น้องเด้อ มาสอนเด้อจ้านี่ มาเด้อ มาเด้อนี่ ป๊าด พี่น้อง ปิงโตบักใหญ่พี่น้อง เคยเห็นบ่นี่ โอ้ย คือบ่มีพี่น้อง คือบ่มี เอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้านี่ พี่น้อง ป้องปาย เห็นบ่พี่น้อง